เดียวกันเนี่ยนะครับเรื่องของการที่จะลุ้นหวยที่ตอนนี้ทุกคนกำลังรอคอยกันโดยเฉพาะการเคาะจำนวนแทนขายสลาก3ตัวเบื้องต้นนั้นจะกำหนดไว้ที่400รายเข้าร่วมระบบทดสอบกันนะครับ นายธนวัฒน์ พลวิชัยกรรมการและโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะครับเอาบอกว่าการประชุมบอร์ดสำนักการสลากวันพรุ่งนี้จะมีการคัดเลือกตัวแทนผู้ค้าสลาก80 บาทที่จะเข้าสมัครเป็นตัวแทนขายสลาก3ตัวที่เรียกกันติดปากว่า N3 ในช่วงทดสอบหรือว่าช่วงแซนด์บ็อกซ์เป็นเวลา6เดือนนะครับเบื้องต้นสำนักการสลากจะคัดให้เหลือ 300-400 รายและจากที่ผู้เปิดรับสมัครทั้งหมดมีถึง800 รายเลยนะครับและจะเลือกผู้ค้าที่มีความพร้อมอยู่ใน location ทำเลที่เหมาะสมมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตชัดเจนและอยู่ในชุมชนที่สะดวกต่อผู้ซื้อเป็นต้นทีนี้พอเมื่อคัดได้แล้วนี่นะครับก็จะเผยแพร่ให้กับประชาชนทั่วไปรับทราบผ่านทางแอปพลิเคชันสำนักงานสลากซึ่งขณะนี้มีความพร้อมเต็มที่แล้วครับงวดแรกนะฮะจะเริ่มเปิดขายตั้งแต่ 6 โมงเช้าของวันที่ 17 ตุลาคมนี้ครับโดยขายใบละ 20 บาทจำนวน 10 ล้านเลขหมายต่องวดคิดเป็นมูลค่า 200 ล้านบาทนั่นเองครับและจะมีการติดตามผลกระทบจากการจำหน่ายที่มีต่อประชาชนไปกระทบผู้ค้าสลากเดิมไหมเป็นระยะเวลา 6 เดือนนะครับก่อนที่จะศึกษาแล้วก็เปิดขายเต็มรูปแบบเมษายนปีหน้าผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นนะครับ